ปึ้งมาแล้วเย่นะฮะวันนี้ มาตามสัญญานะครับมา บอกมาอธิบายนะครับว่าแคมเปญที่เราจะได้ SHOWTIME ฟรี 1 ตัวเนี่ยต้องทำอย่างไรนะฮะ เริ่มแรกง่ายๆเลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับเรามาที่ Mission นะฮะนี่ International Qualifier นะครับแคมเปญนี่ก็คือ แคมเปญคัดเลือก ฟุตบอลโลกนั่นเอง นะครับนี่เราจะได้ SHOWTIME 1 ตัวฟรีเนี่ยก็ต่อเมื่อทำ ภารกิจเหล่านี้ครบถ้วนนะครับซึ่ง ภารกิจของเราคือ Clear Objective ทั้งหมด 10 ครั้งนะฮะนี่ Objective มีอะไรบ้างนะครับนี่ Log in Game ให้ได้นี่ 7 วันนะครับ Log in Game ให้ครบ 7 วันแล้วก็จะได้ ของรางวัลเป็น GP นะครับรวมกับทำภารกิจผ่าน 3-4 ครั้งนี่ ก็จะไปนับรวมกับตัวนี้นะครับตัวข้างบนนะฮะ นี่แล้วก็ ปุ๊บกดเข้ามาดูนะครับชนะ AI ให้ได้นี่9 แมตช์นั่นเองทั้งหมดเลยนะ9แมตช์จะครั้งแรก3แมตช์ครั้งที่2 6แมตช์ครั้งที่3 9 ครั้งนะครับ นี่แล้วก็ชนะใน PVP ให้ได้นะ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งก็จะเป็น3ครั้งบวกอันนี้อีก3ครั้งอันนี้อีก4ครั้งนะครับก็จะกลายเป็น10ครั้งพอดีซึ่ง นี่จะทำให้เราได้อันนี้นะครับไปเปิด SHOWTIME 1ตัวนั่นเองก็ แพ็ค SHOWTIME อย่างที่เห็น นะฮะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย5ตัวด้วยกัน นี่ ก็คือ5ตัวนี้ใครชอบตัวไหนก็ลองศึกษาดูนะครับว่า จะเอาไปแลกตัวไหนเพราะว่ามันจะแลกได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าลืมใช้ให้คุ้มค่าใช้ให้เป็นประโยชน์กันของดีๆทั้งนั้นเลยซึ่ง สำหรับแอดก็น่าจะไม่พลาด ตัวนี้นั่นเองบาสโตนี่แล้วเจอกันครับ